ครับวันนี้นะครับผมมาทำคลิปนะครับ เพื่อนๆนะครับเขามี2ประเด็นนะฮะเป็นคำถามนะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปออกมานะฮะให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังพร้อมๆกันนะครับ เป็น2คำถามนะครับ ก็คือยางตัวเนี้ยข้างหน้าของเพื่อนๆทั้งหมดเนี่ยก็คือยาง run flat นะครับ เป็นผมเอามาเนี่ยก็จะมี รุ่นเป็นยางยี่ห้อ Pirelli นะครับ รุ่น P Zero นะครับ แล้วก็ตัว Bridgestone P101 แล้วก็ตัวมิชลินรุ่น Pilot Sport 4นะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นรุ่นของยาง run flat นะครับ เป็นขอบ 20 นะฮะใส่รถยุโรปนะครับ ก็คือตัวเบนซ์แล้วก็ BM นะครับซีรีส์ต่างๆนะฮะตัวนี้นะผมเอามาคำถามนะครับของเพื่อนๆที่เขาถามกันอยู่2คำถามนะครับคำถามแรก ยางยี่ห้อไหน นุ่มสุดนะอันนี้ก่อนเลยนะโอเค run flat มีนุ่มด้วยเหรอ เห็นนะ run flat มีนุ่มนะครับ เราต้องแยกของตัวประกอบออกมาก่อนนะครับ เป็น2อย่างนะครับสองอย่างแยกออกมาก่อน คือ1เลยเนี่ยยางเนี่ยก็คือหน้ายางนะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือเขาเรียกโครงสร้างยางนะครับโครงสร้างนี่คือโครงสร้างนะครับกับหน้ายางผมแยกออกมาแล้วกันนะเพราะมันจะได้เห็นภาพนะครับ โครงสร้างยางที่นุ่มที่สุดนะครับ ก็คือตัวมิชลินนะครับ Pilot Sport 4นะครับ ZT นะ นุ่มที่สุดก็คือตัวโครงสร้างเขาอ่ะเนี่ยเขาจะทำมาให้ยืดหยุ่นได้สูงกว่าตัว Bridgestone แล้ว Pirelli นะครับ ตัวที่รองลงมานะครับ โครงสร้างยางนะที่ยืดหยุ่นได้สูงนะครับ ก็คือตัว Bridgestone แล้วก็ตัวสุดท้ายคือตัว Pirelli P Zero นะครับ การยืดหยุ่นสูงเนี่ยนั่นหมายความว่าตัวโครงสร้างเนี่ยมันก็รองรับน้ำหนักเนี่ยครับมันก็จะยืดหยุ่นตามรถพอเห็นภาพผมไหมนี่คือความยืดหยุ่นสูงนะครับ ตัวยืดหยุ่นน้อยที่สุดก็คือตัว P Zero นะครับ แน่นอนเพื่อนๆติดรถอยู่เพื่อนๆตัวเนี้ยมันติดรถเพื่อนๆก็พอใช้งานเนี่ยก็พอจะรับทราบกันอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ใช้งานอยู่แล้วรถยุโรปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบนซ์ BM นะครับโอเค คำถามที่2นะครับ ที่เพื่อนๆเขาถามกันนะครับว่า3ยี่ห้อนี้3รุ่นนี้ อันไหนที่เบรกเกาะถนนได้ดีนะครับเกาะถนนได้ดีก็คือเวลารถเนี่ยรถ BM Benz เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราขับไปอะครับ เวลาเราขึ้นความเร็ว104 105ผมบอกเลยช่วงล่างพวกนี้เนี่ยรถยุโรปดีมากอยู่แล้ว นิ่งนะครับ โดยที่ไม่รู้สึกนะฮะ ยางเลยสำคัญนะครับทำไมมันก็เลยถึงแพง เพราะด้วยตัวหน้ายางเองเนี่ยถ้าเราอะ ขับรถด้วยความเร็วอ่ะ104 105 106ขึ้นไปเนี่ยแล้วเวลามันเบรกเนี่ยแล้วหน้ายางเนี่ยมันไม่เบรกกับถนนเนี่ย มันลื่นพูดง่ายๆมันลื่นนะครับรถอาจจะมีการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ตัวหน้ายางนะครับ ระยะเบรกที่ดีที่สุดนะครับ ที่เกาะถนนที่ดีที่สุดก็คือตัวนี้นะ Pirelli P Zero นะครับ ตัวนี้เลยนะฮะตัวหน้ายางที่ระยะเบรกนะครับทั้งถนนแห้งถนนเปียกได้ดีที่สุดนะครับ ตัวที่รองลงมานะครับ ก็คือตัว Bridgestone S001 นะครับ ตัวหน้ายางในระยะเบรกนะครับถนนแห้งถนนเปียก แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะตัวมิชลินนะครับ Pilot Sport 4 ZP นะครับ นะก็จะเป็น2คำถามนะครับ ก็ที่เพื่อนๆ ถามผมบ่อยๆนะครับ ก็ยังไงตรงนี้เนี่ยเราเอามา เล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนสินค้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ได้มีการประกอบการตัดสินใจนะครับ ถ้ายังไงเนี่ยอยากเห็นของจริงนะครับ ตามที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ ก็มาดูได้นะครับ ที่ร้าน TW Auto นะครับมีให้เราเลือกให้เราชมนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าสินค้าทุกชนิดนะครับ เราต้องเลือกนะครับ เพราะเราเป็นผู้ซื้อเนาะสินค้ามูลค่ามันสูงนะครับ ยังไงเนี่ย ตรงนี้ก็ฝากคลิปตัวนี้หน่อยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ